สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Jinkung เหมือนเดิมนะครับ ครับขอโทษนะที่แบบพักนี้ห่างหายกันไปนานนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ว่างเลยครับ ไม่ว่างจริงๆ ติดเรียนติดสอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับ วันนี้นะฮะก็ อันนี้เป็นคลิปนอกจอคอมนะครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะฮะ บีบีกันอีกกระบอกหนึ่งนะครับ หลังจากที่เคย unbox กระบอกหนึ่งไปแล้วสัก 2 ปีก่อนนะฮะวันนี้พอดีผมซื้อกระบอกอีกกระบอกหนึ่งมา วันนี้ก็จะมา unpack ให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไป กับเจ้ากล่องนี้นะฮะ อันนี้ หลายคน อาจจะพอเดาๆได้แล้วว่ามันคืออะไร no compromise นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในคืออะไร มีตรา HK แบบนี้เป็นปืน HK แน่นอนครับ โอเคมาดูกัน โอเคครับ เปิดมาแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ วันนี้ที่ผมสั่งมานะครับ เป็น VFC HK417 Gas นะครับ ตัว GBB นะครับ วันนี้นะฮะก็ เพิ่งสั่งมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ ผลิตโดย VFC นะครับ เป็น HK417 ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์แท้จากบริษัท Umarex นะฮะ Umarex คือเขาจะได้ลิขสิทธิ์แท้ในเรื่องของ marking ซึ่งจะเหมือนปืนจริงอย่าง ซึ่งแบบจะเหมือนปืนจริงเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นตรงนี้จะเป็นตัวปืนนะครับ ก็ แล้วก็มี อันนี้ magazine นะครับ นี่นะฮะ magazine หนักแล้วก็ใหญ่พอสมควรครับ อันนี้เป็นปืนแก๊สนะครับ ต้อง ระบบการทำงานพวกนี้มันจะสมจริงกว่าปืนไฟฟ้าอยู่แล้ว มันจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะฮะโอเค แล้วก็ นี่ก็มีแค่นี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะแกะตัวปืนออกมาให้ดูกันนะครับ โอเคครับ แกะมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวปืนนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือ กับตัว loader ด้วยนะฮะ โอเค ไว้ก่อน เรามาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตัวนี้เป็น HK47 รุ่นตัวสั้นนะครับ ตัว ลำกล้อง 12 นิ้วนะฮะ ก็ คือ 47 ที่ VFC ผลิตเนี่ยมันจะ ถ้าความยาวมันจะแบ่งเป็น 2 รุ่นหลักๆนะฮะก็คือรุ่นลำกล้อง 12 นิ้วกับลำกล้อง 16 นิ้วนะครับ ซึ่งลำกล้องตัว 16 นิ้วเนี่ย ท่อตัวรางตรงนี้กับท่อจะยาวกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น 12 นิ้วก็คือเป็นตัวสั้นนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะฮะ ก็ body เป็น body โลหะนะครับ แข็งแรง รางเริง นี่เป็น marking ของHK แท้นะครับ ซึ่งได้ลิขสิทธิ์แท้นะฮะ ดู นิดหนึ่งนะฮะขออภัยที่ไม่ค่อยสว่างนิดนึงนะครับ พอดีถ่ายคลิปในห้องนะครับ โอเค นะครับ โอเคสติ๊กเกอร์ตรงนี้ลอกออกได้นะครับก็จะถ้าลอกตรงนี้ออกก็จะเป็น Make in เยอรมนีนะฮะ โอเค นะครับเรื่องความสมจริงผมว่าสุด สวยที่สุดแล้วนะฮะพอดี การได้ลิขสิทธิ์แท้นะมันก็ต้องสวยที่สุดแหละจริงป่ะ <laughs> โอเค โบนี่ดึงยากพอสมควรแข็งพอสมควรนะฮะเนี่ยอย่างว่าครับมาเป็นปืนแก๊สก็ มาคงจะฝืดกว่าตัวไฟฟ้าแหละผมเองก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าเพิ่งเล่นปืนแก๊สไม่นานเหมือนกันก็ อันนี้ก็ คือซื้อมาเป็นแบบลองเล่นดูนะฮะ โอเคครับแต่ผมก็ได้ทำการแบบไปดูตามอินเทอร์เน็ตอะไรครับพวกวิธีการใช้ตอนนี้ผมก็ดูพอสมควรแล้วว่ามันต้องทำยังไงรักษาไงอะไรอย่างนี้รู้เลยครับโอเค ก็อันนี้แผ่น ปิดป้องกันโบนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะมี marking ของ เขียนว่า License Trademark Heckler and Koch ด้วยนะครับ โอเค โอเคครับก็เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตเดี๋ยวตัดไปตรงคลิปทดสอบเลยนะครับขอบคุณครับ โอเคครับคราวนี้เรามาดูการทดสอบปืนนี้กันเลยนะฮะก็กับ HK417 Gas นะครับโอเคฮะเดี๋ยว อันนี้ magazine นะฮะจุได้20นัดนะครับเท่าของจริงนะฮะส่วนอันนี้ผมเติมแก๊สเติมลูกเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวจะยิงทดสอบให้ดูกันนะฮะโอเค semi นะฮะ ถีบดีถีบแรงพอสมควรนะฮะโอเคต่อไป full auto นะครับ โอเค หมดแล้วโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ